คณิตศาสตร์คุณครูเพ็ญแข
นะ มันจะขึ้น
ทัวกาหลงสอนวิทยาศาสตร์คุณครูศิลาพรพลวิทย์วิทยาศาสตร์นะครับคุณครูสุนันทาชัยมาลาคณิตสอนภาษาไทย
แดงๆเห็นป่ะ เนี่ยมันจะบอกเวลาแล้วก็บอกเนื้อที่เรา กด ซ้ำก็ stop กดซ้ำก็ stop
ท่านผู้การถนอมนะครับเป็นคุณครูห้องสมุดท่านคุณครูทีปกาช้างเสวตภาษาฝรั่งเศสนะครับคุณครูพนอมไทยบ้านกลวย คุณครูที่สอนภาษาสว่างสอนคณิตศาสตร์เรานะครับ
ศิษย์กตัญญูบูชาครู ในวันนี้ ผมเองเป็น พวกเราระลึกเสมอว่า นอกจากบิดามารดา ซึ่งถือว่า เป็นครูคนแรกของเรา ที่ได้สอนเรามา ก็ยังมีคุณครู ที่เราได้รับศึกษาได้สั่งสอน นะครับเราตระหนักดีว่า เรามี แสดงความกตัญญูกตเวทิตาต่อคุณครูด้วย นะครับ หากพวกเราได้กระทำการใดๆที่เป็นการ ล่วงเกิน หรือได้กระทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ผิดพลาดโดยรู้เท่าไม่ถึงการก็ดี ไม่ว่าจะด้วยกายกรรมวจีกรรม มโนกรรม เจ รา กาปิยาโหติ คุณตรังตุตาสกา
ถ่ายอยู่นะ ถ่ายอยู่เลยกดไปเลย
ร ข้าขอประนมน้อมสการ บูรพคณาจารย์ ผู้ก่อประโยชน์ศึกษา ทั้งท่านผู้ประกาศวิชา อบรมจริยา แก่ข้าในการปัจจุบัน ข้าขอเคารพอภิวัน ระลึกคุณอนันต์ ด้วยใจนิยมบูชา ขอเอกตเวทิตา อีกวิริยะทาน ปัญญาให้เกิดแต่ชาติ ศึกษาสำเร็จทุกประการ อายุยืนนาน อยู่ในศีลธรรมอันดี ให้ได้เป็นเกียรติเป็นศรี ประโยชน์ทวี แก่ชาติและประเทศไทยเถิด ปัญญาวุฒิ กะเลเต เทโนวะเท นามังมิหัง กลับขอบคุณครับแล้วต่อไป
สอนศิษย์นับแสนคนอาจจะจำได้ไม่ทั่วหน้านะครับ กราบเรียนไปยั บรรดาศิษย์เก่าทุกท่านนะครับท่านอนุญาตรายงานตัวนะครับเพราะว่าคุณครูสอนเป็นหมื่นเป็นแสนคนจำไม่หวาดไม่ไหวนะครับแต่ถ้าท่านรายงานตัวคนเดียวน่าจะจำได้แม่นนะครับ ท่านรายงานคุณครูก็จะจำได้อ๋อคนนี้ที่ได้คะแนนดีเด่น อย่าลืมรายงานตัวนะครับคุณครู ก็จะมีความประทับใจนะครับอ๋อตอนที่เรียนไม่สวยแบบนี้เลยแต่ทำไมตอนนี้สวยสดงดงามยิ่งนัก ตอนเรียนมอมแมมเลยทำไมตอนนี้หล่ออ๋อว่าท่านเป็นศิษย์ยศนายพลนะครับอ๋อเป็นที่พึงพอใจของคุณครูนะครับที่สอนศิษย์แล้วศิษย์ยังจงรักภักดียังมาร่วมแสดงมุทิตาจิตคารวะคุณครูที่เคยสอนนะครับ เป็นภาพที่สวยสดงดงามมากอย่าลืมรายงานตัวนะครับ ขณะที่ท่านรายงานตัวท่านอย่าลืมนะครับมองไปที่ดวงตาของคุณครูจะเห็นน้ำตาคลอเบ้าเลยนะครับคุณครูหลายท่านน้ำตาคลอเบ้าเพราะว่าไม่เจอศิษย์มานาน หลายท่านมาเจอกันในงานเพิ่งจะรู้เอาที่จบสถาบัน ขอเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติที่เคารพรักนะครับบรรดาศิษย์เก่าของพระปฐมวิทยาลัยชาวพระปฐมวิทยาลัยทุกท่านนะครับเรียนเชิญนะครับ เรียนเชิญสู่เวทีเลยนะครับเคารพคุณครู อย่าลืมรายงานตัวนะครับคุณครูมาหรือว่าไม่อย่าลืมจำไม่ได้บ่อยๆนะครับแต่ถ้าเรารายงานตัว เราชื่อนั้นคุณครูชื่อนี้คุณครูจะได้จำได้แล้วนะครับ ขณะที่บรรดาศิษย์เก่านะครับขอขอบคุณทุกท่านเลยนะครับบรรดาศิษย์เก่าที่เป็นใหญ่เป็นโต ศึกษานิเทศ นายกสมาคมค้าธุรกิจแห่งประเทศไทย เรียนเชิญนะครับมีพวงมาลัยอยู่ด้านขวามือนะครับถ้าพวงมาลัยหมดท่านจะใช้มือเปล่าแต่ผมยังเห็นพวงมาลัยเหลือเยอะเลย เพราะว่าทางสมาคมเตรียมพวงมาลัยไว้เยอะแยะเลยนะครับ ขณะที่บรรดาศิษย์เก่า ขณะที่คุณครูอาวุโสของเรากำลังอยู่บนเวทีนะครับมีทั้งท่านผู้อำนวยการท่านรองผู้อำนวยการและคุณครูอาวุ ทุกท่านเลยนะครับ บรรดาคุณครูที่ขึ้นเวทีใจสะท้านเลยนะครับเพราะว่าตื้นตันใจมากที่ศิษย์ได้ทยอยหลั่งไหลขึ้นไปกราบคารวะ ทางสมาคมก็เลยนำสายสะพายที่ลงเวทมนต์คาถาเอาไว้เพื่อท่านคุณครูจะได้ไม่ตื่นเต้นมากนะครับได้สวมไว้ด้วย เรียนเชิญนะครับขณะนี้หลั่งไหลขึ้นมาแล้ว เชิญนะครับท่านใดที่ทานอาหารกำลังจะทานก็วางช้อนแล้วรีบมาบนเวทีนะครับเพราะ อีกประมาณ10 นาทีรายการนี้จะจบแล้วนะครับ ผมขออนุญาตนำเรียนว่าคุณครูของเรานั่งอยู่3ชั้นนะครับมีชั้นล่างชั้นที่2และชั้นบนสุดเลย เรียนเชิญทุกท่านขึ้นด้านบน บนสุดนี้ไม่ได้นั่งนะครับขึ้นมาได้เลย ก็ขอขอบพระคุณบรรดาศิษย์เก่าพระปฐมวิทยาลัยทุกท่านนะครับที่ได้ให้เกียรติร่วมกิจกรรมคารวะคุณครูอาวุโส ฝ่ายจัดสถานที่ได้อำนวยความสะดวกในการขึ้นลงได้อย่างคล่องตัวนะครับ
ดีเด่นดังมีรายนามต่อไปนี้ รับมอบโล่ค่ะ ท่านแรก ขอเรียนเชิญ นายบุญเอกเตียงและดาววงศ์ประธานที่ปรึกษาบริษัทซินเซียเฟรชฟู้ดจำกัด ศิษย์เก่าพระปฐมวิทยาลัย รุ่นที่ 54 จบปี 2510 ท่านต่อไปขอเรียนเชิญ รองศาสตราจารย์ ดร.ชูชีพ พิพัฒน์สิทธี อุปนายกสมาคมเศรษฐศาสตร์แห่งมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ อดีตผู้ช่วยอธิการบดีมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ศิษย์เก่าพระปฐมวิทยาลัยรุ่นที่ 54 จบปี 2510 นายประเวศ ดุลยโกวิท อดีตผู้จัดการสำนักงานเขตภาคเหนือ 1 เชียงใหม่ ธนาคารธนชาติจำกัด ศิษย์เก่าพระปฐมวิทยาลัยรุ่นที่ 59 จบปี 2512 นายณรงค์ศักดิ์ ทับทิมโต อดีตครูโรงเรียนพระปฐมวิทยาลัย ศิษย์เก่าพระปฐมวิทยาลัยรุ่นที่ 59 จบปี 2512 ว่าที่ร้อยตรีปิยะทรัพย์สมบูรณ์ อดีตผู้อำนวยการโรงเรียนกำแพงแสนวิทยา ประธานศิษย์เก่าพระปฐมวิทยาลัยรุ่นที่ 60 พป 13 ศิษย์เก่าพระปฐมวิทยาลัยรุ่นที่ 60 จบปี นายสุทธิพงษ์นพวงศ์สิริ อดีตปลัดเทศบาลตำบลธัญบุรี จังหวัดปทุมธานี ศิษย์เก่าพระปฐมวิทยาลัยรุ่นที่ 60 จบปี 2513 นายสุนทรวานิชานนท์ เจ้าของโรงสีข้าวชัยวัฒนา อำเภอกำแพงแสน จังหวัดนครปฐม ศิษย์เก่าพระปฐมวิทยาลัยรุ่นที่ 60 จบปี 2513 นายอุทิศวานิชานนท์ ผู้จัดการบริษัทโรงสีชัยวานิชวัฒนาจำกัด ศิษย์เก่าพระปฐมวิทยาลัยรุ่นที่ 61 จบปี 2514 ดร.สมชาย ลัคนานุรักษ์ อดีตรองคณบดีคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐม ศิษย์เก่าพระปฐมวิทยาลัยรุ่นที่ 61 จบปี 2514 นายทวีศักดิ์ อริยวัฒน์วงศ์ อดีตรองผู้อำนวยการโรงเรียนพระปฐมวิทยาลัย ศิษย์เก่าพระปฐมวิทยาลัยรุ่นที่ 62 จบปี 2515 นายสกลเหลืองไพฑูรย์ รองเลขาธิการสมาคมสันนิบาตเทศบาลแห่งประเทศไทย ศิษย์เก่าพระปฐมวิทยาลัยรุ่นที่ 62 จบปี 2515 พลตรีธีรศักดิ์ จันทร์กลิ่นแสง รองเสนาธิการสำนักงานปฏิบัติภารกิจรักษาความมั่นคงภายในกองทัพบก และหัวหน้าสำนักงานรองเลขาธิการกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรฝ่ายข้าราชการประจำ ศิษย์เก่าพระปฐมวิทยาลัยรุ่นที่ 63 จบปี 2516 พลเรือตรีประภาสวุฒิ อินทรพงศ์ ผู้ทรงคุณวุฒิกองทัพเรือ ปฏิบัติราชการที่หน่วยบัญชาการนาวิกโยธินกองทัพเรือสัตหีบชลบุรี ศิษย์เก่าพระปฐมวิทยาลัยรุ่นที่ 63 จบปี 2516 นายดิลก อภิรักษ์กิจ รองผู้อำนวยการโรงเรียนราชินีบูรณะ ศิษย์เก่าพระปฐมวิทยาลัยรุ่นที่ 64 จบปี 2517 นายธิติคุณ รุจิราวงศ์ เจ้าของสำนักงานกฎหมายธิติคุณทนายความ ศิษย์เก่าพระปฐมวิทยาลัย รุ่นที่ 64 จบปี 2517 พันตำรวจโทจรัญสาพ่วงบุญ รองผู้กำกับการสอบสวนสถานีตำรวจภูธรนครชัยศรีจังหวัดนครปฐม ศิษย์เก่าพระปฐมวิทยาลัยรุ่นที่ 65 จบปี 2518 28 ที่ 65 จบปี 2518 นายอาคมนาคมีทรัพย์ ผู้อำนวยการโรงเรียนศรีวิชัยวิทยา ศิษย์เก่าพระปฐมวิทยาลัยรุ่นที่ 65 จบปี 2518 นายสุรสิทธิ์จิตสงบครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนพระปฐมวิทยาลัย ศิษย์เก่าพระปฐมวิทยาลัยรุ่นที่ 69 จบปี 2524 นายวิรัตชงสารวิวัฒน์ธุรกิจขายส่งน้ำแข็ง ศิษย์เก่าพระปฐมวิทยาลัยรุ่นที่ 69 จบปี 2524 นางวิลาวันวิวัฒน์ผู้จัดการร้านสวิตอลูมิเนียม อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมศิษย์เก่าพระปฐมวิทยาลัยรุ่นที่ 69 จบปี 2524 นายปัญญาเนตรเกื้อกูล ประธานกรรมการบริษัทปัญจบวรจำกัด ศิษย์เก่าพระปฐมวิทยาลัยรุ่นที่ 71 จบปี 2527 นายไพบูลย์เตชะวิจิตรจารุ ประธานกรรมการบริษัทสนามจันทร์เพลสจำกัด ศิษย์เก่าพระปฐมวิทยาลัยรุ่นที่ 71 จบปี 2527 นางสาวสิริรัตน์โอจารุทิพย์ รองผู้อำนวยการบริษัทกรุงเทพประกันภัยจำกัดมหาชน ศิษย์เก่าพระปฐมวิทยาลัยรุ่นที่ 72 จบปี 2528 นายพิทักษ์พุ่มสวัสดิ์ผู้ช่วยผู้อำนวยการกองบัญชีพระปฐมวิทยาลัยรุ่นที่ 72 จบปี 2528 นายวิทย์วินิตรัตนพันธ์ผู้จัดการสำนักงานตัวแทนสาขานครปฐมบริษัท MSIG ประกันภัยประเทศไทยจำกัดมหาชน ศิษย์เก่าพระปฐมวิทยาลัยรุ่นที่ 72 จบปี 2528 ร้อยตำรวจเอกกฤษชัดโพไพบูลย์รองสารวัตรป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรบางกะดีอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมศิษย์เก่าพระปฐมวิทยาลัยรุ่นที่ 72 จบปี 2528 นายแพทย์ประยูร อานานนท์มีคลินิกส่วนตัวศิษย์เก่าพระปฐมวิทยาลัยรุ่นที่ 73 จบปี 2529 พันตำรวจเอกภัคพงษ์พลแรผู้กำกับการสอบสวนกลุ่มงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรนครปฐมศิษย์เก่าพระปฐมวิทยาลัยรุ่นที่ 73 จบปี 2529 นายกมลวัฒน์อมตะทวีวัฒน์เจ้าของธุรกิจค้าวัตถุดิบอาหารสัตว์ศิษย์เก่าพระปฐมวิทยาลัยรุ่นที่ 73 จบปี 2529 นายธนนท์ เนตรพินโย ช่างภาพผู้สื่อข่าวนครปฐมเคเบิลทีวี ศิษย์เก่าพระปฐมวิทยาลัยปี 2540 ต่อไปเป็นครูอาวุโส นางพิมพาช้างเสวงคุณครูผู้สอนวิชาภาษาฝรั่งเศส นางพนอมไข่บ้านบัวคุณครูผู้สอนวิชาภาษาไทย นางสุวรรณรัตน์แสงสว่างคุณครูผู้สอนวิชาสังคมศึกษา นางสาวรัชนีกรปรีชาสุขคุณครูผู้สอนวิชาสังคมศึกษา นายโยธินยันตรีศรี คุณครูผู้สอนวิชาพละศึกษา นางสุภาพรผู้รุ่งเรืองคุณครูผู้สอนวิชาภาษาอังกฤษ
แต่ละปี เราจะมีเพชรพระปฐมฉายแสงแวววาวอยู่ในพระปฐมวิทยาลัยค่ะ
นี่อาจารย์ห้อยมาแล้ว แต่เราจะต้อง close up ไปที่ท่านหัวหน้าก่อนเสร็จแล้วก็
หัวใจ
ผู้จัดการใหญ่
ถือว่าเป็นรางวัลเกียรติยศนะคะ ก็จะเป็น
วันนี้อาจารย์นิ้งมาดูแลพวกเราเป็นอย่างดีนะครับแล้วขอบคุณอาจารย์นิ้งมาก
ช่วยเหลือกิจกรรมของโรงเรียนพระปฐมวิทยาลัยช่วยเหลือกิจกรรมของสังคมต่อไปค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านค่ะ
มาเก็บบรรยากาศเพื่อนๆอีกรอบนี่
สวัสดีครับ
ครับ
ทำไมเพื่อนๆไม่มากันเลย
ค่ะลำดับต่อไปจะเป็นการ
เรามาเก็บบรรยากาศเพื่อนๆอีกรอบ
ให้กับสมาคมศิษย์เก่าพระปฐมวิทยาลัยค่ะ
ใครไม่มาวันนี้เสียใจ
ถูกต้องแล้ว
ไว้รอต้องรอปีหน้า
รอปีหน้ารอปีนึงเลย
ก็เจอกัน
วันนี้เรามี
แต่สมชายเราลงลื่น
นะคะที่กรุณามอบให้กับสมาคมศิษย์เก่าพระปฐมวิทยาลัย นำโดยท่านประธานในพิธีนะคะท่านสุนทรแก้วพิจิตร
ถ่ายรูป
สนับสนุนเงินให้
มองกล้องหน่อยมองกล้องหน่อย
100,000 บาทค่ะขอเสียงปรบมือค่ะและขอเรียนเเชิญท่านนายกสมาคมศิษย์เก่าพระปฐมวิทยาลัยพลตำรวจตรีดร.เจริญศรีสสระและท่านณรงค์ศักดิ์เฉลิมเกียรติประธานจัดงานในวันนี้ รับเงิน 100,000 บาทค่ะขอเรียนเชิญค่ะ
นี่ก็ยินดีกับผู้ได้รับรางวัลนะครับเพชรพระปฐมนะฮะมีหมอยูนนะครับ แสงชัยกมลวัฒน์นะครับก็ร่วมกับ เรื่องหน้าพัดพงษ์คนแรง
วิทยาลัยรุ่นพุทธศักราช 2514 บริจาคเงินเป็นจำนวน 50,000 บาทค่ะ
ถ่ายกับท่านประธานหน่อย เอ๊ะชื่ออะไรอ่ะ ร้องไห้เลยก็อย่าไปหน่อยเตยไปเตยเตยค่ะก็อย่าไปชิดเลย
คุณอุทิศนะคะเป็นศิษย์เก่าพระปฐมวิทยาลัยรุ่น 2514 ค่ะบริจาคเงินเป็นจำนวน 50,000 บาทค่ะขอเสียงปรบมือดังๆ งานในวันนี้นะคะ ผ่านไปด้วยความเรียบร้อยก็ด้วยฝีมือของศิษย์เก่าพระปฐมวิทยาลัย ที่จบปี 2515 ค่ะต้องขอบคุณศิษย์เก่ารุ่นนี้เป็นอย่างสูงค่ะ ก็จะเป็นการสานต่อถึงกิจกรรมดีๆเช่นนี้ต่อไปเรื่อยๆจากพี่จะไปสู่น้อง รุ่นน้องจะรับงานต่อ ผู้ที่ถือธงนะคะ ของสมาคมศิษย์เก่าพระปฐมวิทยาลัยก็คือท่านประธานรุ่นค่ะท่านณรงค์ศักดิ์เฉลิมเกียรติอดีตผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาเป็นประธานรุ่นและ หลักที่สำคัญของรุ่นอีกหนึ่งท่านก็คือนายแพทย์ชัชวาลค่ะ ตามมาด้วย ท่านรองทวีศักดิ์อริยวัฒน์วงศ์นะคะและก็สมาชิกของรุ่น 2515 เข้มแข็งมากหลายท่านค่ะขึ้นมาบนเวทีเลยค่ะ ค่ะขอเชิญบนเวทีเลยค่ะ ค่ะนี่คือโฉมหน้าของ ประธานจัดงานในค่ำคืนนี้ค่ะ และที่ตามมาก็คือ ประธานในปีต่อไปนะคะ จะเป็นรุ่นจบปี 2516 ค่ะ น้องจะรับงานต่อจากพี่นะคะ ขอเชิญ เจ้าภาพในปีต่อไปค่ะ ขอเชิญเจ้าภาพในปีต่อไปค่ะ ปี ที่จบปี 2516 จะเป็นเจ้าภาพในปีต่อไปนะคะ นำโดยคุณครูเกตทิพย์สู้ค่ะ คึกคักเกรียงไกรสมกับที่จะเป็นเจ้าภาพในปีต่อไปปี 2562 ค่ะ สำหรับชุดของเจ้าภาพในปีต่อไปนะคะชุดอยู่ของมัธยมพระปฐมนฤมิตรค่ะ เจ้าภาพในปีต่อไปจะอยู่ในเสื้อสีฟ้านะคะ